อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Battle Showcase ครั้งที่ สิบห้า ของ MISPLAY ของเรา
นะเราเรียกว่า สิบสี่จุดห้า แล้วกันนะ เพราะมันคือ deck เดิมเลย
ใช่ เพราะเรากลับมากับ Ace และ Leader Nami เนาะ
อ่า นามิที่ full deck แล้ว และเอส
อืม
ที่ คนรู้แล้วว่ามันไม่เก่ง
<laughs> ยังยังไม่ขนาดนั้น แต่ว่านี่ก็เป็น Battle Showcase ครั้งแรกเนาะหลังจากที่เราเปิด โอ พี ศูนย์สาม กันมา
อ่าใช่ใช่
เรียกได้ว่าเรา long holiday เลยขอโทษนะ <laughs> งานประจำมันหนักไปหน่อยอืม
อืม นั่นแหละ แต่เราก็จะได้เห็นนามิแบบว่า ตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลยเนาะ
ใช่ เรียกได้ว่านามิเนี่ยน่าสนใจมาก คือมีก่อนที่ โอ พี ศูนย์สาม จะเปิดหมดเนี่ย ก็มีคนเดาไว้แหละว่าอ่ะการ์ดจั่วต้องมีโบอาแฮนค็อกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้จะติดหนึ่งแล้วจะได้ เจ็ดพันนะ
เออ
value มันดี สรุปว่าแล้วผมก็สงสัยว่าการที่เขา take life แล้วเราต้องไป play around สิ่งนั้นเนี่ย มันจะ work หรือเปล่า
มัน condition ไปหน่อยเนาะ
เออคำตอบคือคำตอบคือ งั้นกูก็เล่นคนเดียวซะเลยเออผมก็
จริงมันคือรำเลยครับ
ใช่ เพราะสิ่งนี้ใส่ engine คือ ยาก
คาบาจิกับโมจินะ
อืม คือโมจิคาบาจิ
ตัวหลักๆเลยเนี่ย
จั่วสอง แล้วก็
ทิ้งหนึ่ง
แล้วก็ไอ้เคาน์เตอร์สองพันของ โอ พี ศูนย์สามนี่นะ
คายะ
คายะ
อืม จั่วสองทิ้งสอง
ใช่
ผมว่าไอ้การ์ดจั่ว
แล้ว
จั่วสองทิ้งหนึ่ง จั่วสองทิ้งสองเนี่ยมันดี เพราะว่าเราเราได้เปลี่ยนมือด้วย แต่ไอการ mill deck แบบไม่รู้อะไรเลยเจ็ดใบทีละเจ็ดใบเนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อย work เพราะว่ามันทิ้งการ์ดที่เราจำเป็นไปใช้ใช้ไปหมดเลย
ผมรู้สึกว่าไม่เท่าไหร่หรอกครับ ได้เจ็ดผมก็เอาหมดอะ เพราะว่าจริงๆ
<laughs>
deck นามิเนี่ยมันมูมา ไอ้มันแบบว่า
โมมานะ
เออ มันโมมาให้คุณเล่นกับอะไรก็ได้ใน deck
อืม
เออ แล้วก็มีอยู่สองอย่างครับ ก็คือเรา mill เองกับฝั่งตรงข้ามให้เขา mill ให้เรา เพราะว่าเคาน์เตอร์เนี่ยเราจะ
ใช่
mill ได้ตลอด แล้วก็ effect trigger ของการ์ดแต่ละใบก็จะให้เราจั่วได้ตลอด
ใช่ อย่างการ์ดที่เอามาไม่ได้กะใช้เล่นเลย
อืม
การ์ดของอีวานคอฟอะ
อ่า มันคือ Impel Down All Star
เคาน์เตอร์ อ่า ใช่
อ่า ไม่ใช่เคาน์เตอร์ด้วย
เอ้ยอันนั้นก็เอามาเพื่อใช้ trigger อย่างเดียวเลย trigger คือจั่วสอง
อืม เรียกได้ว่าเป็น deck นามิ single player แบบสุดติ่ง
ใช่
ไม่ตีเลือด ไม่ตีอะไรเลย
ไม่ตีด้วยซ้ำ
อ่า แล้วของ Ace ของคุณเป็นไงบ้างอะ
เอสผมก็เศร้าๆหน่อย มันไม่ค่อยมี ผมตอนแรกผมใช้ เอส ที่เป็น deck run event เยอะๆใช่ไหม เป็นนักเวทเลย
อืม
แล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเก่ง ทีนี้ก็เลยบอร์ดมันอ่อนไง
อืม
พอเรา run event เยอะๆเนาะ เราก็เลยจะไปลองปูบอร์ดแบบหนวดขาวดูอะไรอย่างเงี้ย พอเราไม่ใช่หนวดขาวอะไอ้ leader มันยืนต่ำแล้วบอร์ดเราก็อ่อนสู้หนวดขาวไม่ได้อีกอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ค่อนข้างยากที่จะทำให้
อืม
เอส มันกลับมาเก่งได้ระดับหนวดขาว
อืม แต่ก็เรียกได้ว่าเป็น
เออ
matchup ที่น่าสนใจเนอะ เป็น deck แดง
อืม
control ที่เจอกับ
อืม
deck ฟ้านามิที่ไม่สนใจอะไรเลย จะเล่นคนเดียวอย่างเดียว
ใช่
ไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
โอเค
โอเค อ่ะโอเคครับ เริ่มกันแล้วกับ Leader Ace ด้านซ้ายนะ
อืม
คุณยังถูกใจ <laughs> คุณยังถูกใจ Parallel Art ของตัวเองอยู่เนาะ
ใช่
อ่าแล้วก็นามิทางด้านขวาครับผมเป็น sleeve สีฟ้า
sleeve ดีด้วยนะ ผมชอบมากเลย Dragon Shield
เออ Dragon Shield ใครซื้อไปซื้อ clear นะครับ อย่าซื้อ matte clear สวยกว่า
เคลียร์สวยกว่าจริงๆครับ
อืมแล้วก็เริ่มกันแล้วนะฮะ แล้วก็น่าจะเป็นทางฝั่งนามิเริ่มก่อนเนาะ
ผมว่านามิมือไหนก็ได้เลยนะ เขาก็จั่วที่หมด deck เลยอะ
อืมจริงแต่ว่านามิด้วยความที่มัน play เราคารา cost หนึ่งสองหนึ่งสองเยอะเนาะ
อืมอืมใช่
อืมไม่ค่อยต้องห่วงอะไรมากเท่าไหร่แต่แน่นอนครับเริ่มหนึ่งก่อนได้เล่นก่อน การ์ดน้อยกว่า
อ่ะ
ก็เยี่ยมกว่าอยู่แล้ว
อันนี้เอสน่าจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะ
อ๋อเหรอ
ใช่
โอเครู้เรื่อง
อ่า เรียง life แล้วด้วยแต่ขอมู
อ้าวขอ mulligan แสดงว่ามือยังไม่ได้นะ
เจอนามิต้องคิดใหม่แล้วครับระบบความคิดคือมันเล่นไม่เหมือนกับเจอ deck อื่นเลยนะ
อืมผมว่านามินี้มันเล่นเหมือนเจอ zoro cost หนึ่งนะคือเราเล่นเกมเราอย่างเดียวแล้วเขาตามเกม
อืม ใช่ใช่
นี่เหรอ deck control หรือว่านี่จะเป็น deck control ที่เรารอคอยครับ
control แบบใหม่
ใช่ไม่ได้ control board แต่ control สมองฝั่งตรงข้าม
แล้ว blocker เขาไม่เล่นเลยนะนามิเนี่ย
อืม
ไปเล่นแบบกันมือใช้ event mill deck ส่วนใหญ่เลย
ใช่อีเวนต์ล้วนๆเลยครับเรียกได้ว่าเปิดด้งเยอะกว่า crocodile ฟ้าม่วงอยู่
อืม ใช่ โห ถ้าได้จั่วแบบ crocodile ฟาโมนี่โกงมากเลยนะ
ยิ่งกว่านี่มันมิวตาละสี่ห้าใบ <laughs> ยิ่งกว่า
เออ
crocodile ฟ้าม่วง
ไม่ถ้ามิวปุ๊บได้จั่วอีกอะไรไง
อ๋อโอเคเริ่มมาแล้วครับจากฝั่ง เอส
นี่ผ่านเลยครับ
เปิดหนึ่งด้งแล้วก็ผ่านเลยอ่าตาแรกของฝั่งนามิครับผมสองด้งจะเล่นเป็นอะไรหนึ่งด้งอย่างนี้ครับ
อ่า
ขาขายาแน่นอนจั่วสองแล้วก็ทิ้งสองใบนะฮะนี่เอฟเฟกต์คล้ายๆกับ
ขายะ
on attack
อืม ของมีฮอก
ของมีฮอคนะ
แต่เคาน์เตอร์สองพันเหมือนกันด้วยนะ
อืม
โอ้โห ทิ้งเบลเมลกับขาแดงเลยเนาะ
อืมเพราะว่าคารามัน cost ใหญ่เนอะ
ไม่ได้ใช้
ใช่ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอ่าสามด้งของฝั่งเอสครับ
โอ้ยิง
<laughs> นี่
ยิงทิ้งไปก่อนนะครับ
ซีเควกไปเลยครับน่าจะกลัวโดน loop กลับมาใช้ใหม่เนาะ
พอ deck นี้มัน loop ได้เรื่อยๆเลยนะ
อ่า leader เจ็ดพันครับรับแล้วก็ออกมาเป็นเดเซอร์สปาด้าจั่วสองทิ้งหนึ่ง
โอ้โห เนี่ย เอฟเฟกต์ก็ดี
อืมขึ้นมือก็เอามาเล่นได้นะเยี่ยมไปเลยแล้วก็ทิ้งหนึ่งไปเป็นขาแดงอีกใบนะครับผมกลิ่นออกแล้วว่าไม่เล่นบอร์ดแน่ๆนะ
ใช่ ใช่ครับ
เล่นคนเดียวครับซื้อ deck เอสไปเล่นที่บ้านอย่างได้เลย
จริงครับ เอาไปเล่นด้วยกันนะคุณไม่ต้องทำอะไรเลย
<laughs>
ก็อ้าวผมทิ้งทิ้งไปเรื่อย
อ่าเปิดหนึ่งมาเป็นมอจจี้นะครับแล้วก็แน่นอน
ๆ ต้องมีคู่หูนะครับคาบาจิ
คู่ของเขาคาบาจิ
นี่
จั่วสองทิ้งหนึ่งครับผม
ตอนออกมา โอ พี ศูนย์สอง เราไม่เห็นใครรันเลยนะไอ้สองตัวเนี้ย
ไม่เห็น <laughs> ใครมันจะไปรันนะสามด้งแต่ว่าเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆนะ
จริง
เออ
ลงล็อกมาก
อ่าทิ้งหนึ่งไปเป็นหนังสติ๊กอุซบ แล้วก็จ่ายอีกหนึ่งด้งครับ
อ่า เป็นคายะ
อ่าขายะมาจั่วสองทิ้งอีกสองนี่ตานี้ได้มูไปได้มิวไปถึงสี่ใบเนาะ
ใช่ มิวสี่ใบ แล้วไอการมิวคือได้จั่วหนึ่งด้วยนะ
ใช่แล้วมิวใช้ด้งเพียงแค่สี่เท่านั้นทิ้งขาแดงไปอีกใบในเด็กเหลือขาแดงแค่ใบเดียวนั้น
โอ้โห ไข่แดงน่าจะหมดเด็กแล้วมั้ง
อ่ามาเป็นฝั่งเอสนะครับ turn ห้าด้ง
ห้าดงครับ อ่าเจ็ดพันนะ
อ่าติดสองติดอีเวนต์ เจ็ดพัน leader ไปเลยครับต้องรีดแล้วนะครับเพราะว่า
ต้องรีบตีครับ เพราะว่าเขาไม่เปิดด้งไว้
ถ้าไม่กดดันนามิตอนนี้เนี่ย
โอ้โห
ก็อ้าว <laughs> ออกมาเป็น
โอ้โห
อิมเพลดาวออซานะได้จั่วสองใบครับออกมาจาก
ร้องไห้
trigger อ่าแล้วจ่ายสี่ลงมาเป็นวานิลาของหนวดขาวเนาะ
อัตโมสครับ
อืมสี่หกพันเรียกได้ว่าตาหน้าเนี่ย
ขอตีแรง
อืมตาหน้าเนี่ยได้มากกว่าหนึ่ง wave แน่นอนละ
ๆน่ะ ใช่
มาดูกันครับว่าฝั่งนามิจะ เดินเกมยังไงต่อฮะแต่ผมบอกได้เลยว่าเขาไม่ทำอะไรแน่นอนครับ <laughs> เขาก็เล่นเกมของเขาไปเรื่อย นี่ครับเขาก็จ่ายสอง
โอ้โห
ลงคาบาจิมาอีก
พอมีโมจิเนี่ยไอ้คาบาจิมันได้ใช้เอฟเฟกต์นะ
ใบฮะ
เพราะฉะนั้น
อ่า
น่าจะเก็บไอ้นี่ไว้
ซีเควกไว้ยิงโมจิเหรอ
ซีเควกไปยิงโมจิดีกว่า
อ่าจั่วสองทิ้งหนึ่งใบเป็นเดเซิร์ตสปาร่า
นะ เหลืออีกสี่ด้ง
สี่จะเปิดไว้เล่นตาหน้าไหมฮะอ้าวจ่ายอีกสองนะ
โห
เป็นคาบาจิอีกหรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อไม่จ่ายสองมาเป็น
เป็นไอโนจิโกะครับ
เออเป็นโนจิโกะ
ตอนแรกผมตกใจมากเลยนึกว่าคุณจะดีดแอดโมดผม
อ๋อไม่ <laughs> ไม่ครับตีมาเลยครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับถ้าผมไม่มิวเองผมก็ให้คุณมิวให้ผม
เออ ใช่
มาดูนะว่าฝั่งนามิเนี่ยเปิดด้งสองจะกันได้เท่าไหร่กันบ้างนะ
อ๋อ ต้องคิดเยอะครับ เพราะว่าเด็กนี้มันต้องตีแรงๆเนาะ
อ้าวแต่ว่าเลือกที่จะยิงเป็นเบลเมลนะทำไมไม่ยิงโมจิ
โอ้โห ไอยิงคายะครับ
เออยิงคายะนะ หกเจ็ดแปดเก้าพัน leader ครับผม
เก้าพัน leader มันยังไม่เข้าเลยคุณ
เก้าพัน leader อ่า
ผมไม่ชอบอีเวนต์
จ่ายหนึ่ง
สิ่งนี้เลยอ่ะ
อ่าเป็นอีเวนต์บวก หนึ่งพัน นะฮะแล้วก็ทิ้งการ์ดในมืออีกหนึ่งใบแล้วก็หนังสติ๊กอุซบวกอีก สองพัน
อ่ะผม
ได้มิวอีกหนึ่งเนาะแล้วก็อีเวนต์
ตอนนี้ผมต้องตีให้เข้าแล้ว
อ่าอีเวนต์ใบที่เราได้มิวถึงสองอ่า leader ห้า
อืม เป็น แปดพัน ครับ
แปดพันครับผม
แปดพันต้องรับแล้วครับ
แปดพัน ห้าต้องรับแล้วไม่งั้นต้องทิ้งมือเรียบร้อยแล้วผม
โอ้โห เรียบร้อย
จั่วอีกสองโหดวงอยู่ข้างผมจริงนะ
เรียบร้อย โอ้โห
<laughs> เรียบร้อยพริกไทยตามมือไปครับ
นี่ นั่งกุมขมับเลยครับ
ยังไงฮะ
ตีเข้าเรื่องยังได้จั่วอีก
อืม
และจั่วสองอันนี้คือไม่ต้องทิ้งเลยนะ
ใช่ครับ
แบบโอ้โห การ์ดเต็มมือ
แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นมือมานี่มือผมก็ตายเหมือนกันนะ
แต่คุณก็เอาไปใช้ทิ้งแบบจั่วสองทิ้งหนึ่งอะไรอย่างนี้ได้ไง
อ่าใช่
มันก็คือ มี value ตลอดเวลา
อ่าแล้วตานี้น่าจะเป็นคาบาจิที่เพิ่งดีดขึ้นไปนะเอากลับมาเล่นใหม่
อืม ผมน่าจะยิงโมจิเนาะเมื่อกี้
ใช่
ผมไปยิงผิดตัว
แต่จริงๆผม spoil ให้ผมมีโมจิใบในมือผมไม่แคร์หรอก
เนาะ
อ้าวใจหยิบสามมาอย่างนี้แสดงว่าไม่ได้กินข้าวมาแน่นอนนะ
เอาหิวข้าวซะหน่อย
แล้วก็เรียบร้อยอีเวนต์หิวข้าวฮะจั่วสองไม่มี condition อะไรเลยเนาะ
จั่วสองอย่างเดียว
อืมแค่จั่วสองเดียว
ไม่ต้องทิ้งด้วย หิวอีกหรือเปล่า
ยังไงฮะหิวอีกทีนี่ไม่น่าจะอันตรายนะไม่มี
ไม่เปิดโด้งไว้นะ
ไม่มีอะไรด้วยเออไม่มีด้งไว้กัน life นะ
ความจริงอันนี้คุณควรลงไอ้นี่เนาะ คาบาจิอีกตัวหนึ่งแล้วก็จบ turn ไปเลย
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่า ผมต้อง loop มือตลอดไงถ้าเกิดว่าผมมีการ์ดที่มี
อืม
value อยู่ในมือเนี่ยมันจะโดน loop ออกไปถ้าผมไม่ใช้เนาะ
อืม ใช่ ต้องใช้
อ่าจ่ายสองแน่นอนครับ คาบาจิมาจั่วสองทิ้งหนึ่งครับผม
จะ จะหมดเด็กแล้วเนี่ย
ยังครับยังครึ่งหนึ่งอยู่ นี่เป็น
มันมันเกินไปมากเลยนะ
เป็น tactic ของผมอะ double sleeve ให้เขางงอ่าแล้วทิ้งไปเป็นเมโลนะน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ
โอ้โห เพราะว่ามือเยอะไงครับ ใช้เมโลไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
เนี่ยครับ คือ blocker ไม่มีเลือดเหลือสอง ตีก็ไม่ตายครับ <laughs> ตียังไงเขาก็ไม่ตาย
นี่ฮะแล้วผมยืนตึงด้วยฮะฝั่งเอสเนี่ยไม่ได้ take life เลยนะฮะ
จริง การ์ดในมือก็หมดไปเรื่อยๆครับ
และจะเดินเกมยังไงครับสำหรับฝั่งเอสในตานี้ อ่ารวบเยอะอย่างนี้อ่ามาเป็นจักรพรรดิเพลิงยิงโมจิแล้ว
โอ้ โห
กลัวสิกลัวผมให้มากๆครับ
<chuckles> โอ้โห
ยิงไหมครับคอร์สหนึ่ง
แพงไปหรือเปล่า
แล้วยังไงครับตอนนี้ leader แปด เก้า สิบหนึ่งหมื่น double attack
หมื่นนะครับ คน ผมต้องการให้เขารับเลยครับ จังหวะนี้
อ่าแล้วก็จ่ายสองครับผม overheat
ต้องคิดดีๆครับว่าจะเอาตัวไหนขึ้น
อ้าวเอาโมจิเอาคาบาจิกันนะ
อ่ะ
ยังไงฮะแชมโบเก่งเหลือเกินอ้าวเอาคาบาจิขึ้นครับผม
อ่า อาคาบาจิขึ้นครับ แต่เราต้องการเพิ่มอีกนะ เราต้องการอีก
อ่าหนึ่งหมื่นต้องการเพิ่มอีกสองโอ้โหแล้วก็ทิ้งเป็น
สอง โอ้โห
เบลเมลขาแดงใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ตี หกพัน ครับ โอ้โห
อ่าหกพันให้หนึ่งครับผม อ่าให้ถึงสี่ไปเลยโอ้โหแล้วทิ้งหิวข้าวอ๋อเพราะว่าในมือมีหิวข้าวอีกใบครับผม
อ่า อุ้ยทิ้งหิวข้าวซะด้วย โอ้โห
แล้วก็ได้มิวอีกถึงสองเลยทีเดียว
หิวจัด นี่เกินครึ่งเด็กแล้วนะครับเนี่ย หนาเตอะเลยกองทิ้ง
มาแล้วฮะแล้ว deck นามิถึงจะเล่นคารา cost ต่ำอย่างนี้แต่ว่า turn สูงเนี่ยเขาลำเป็นโอ้โห B-boy beatbox เลยนะ
ยิ่ง ยิ่งด้งเยอะ ยิ่งทำอะไรได้เยอะครับ เราจะได้เห็นหิวข้าวอีกใบหรือเปล่าเนี่ย
ได้เห็นแน่นอนครับนี่ครับเขี่ยมาแล้วสามด้ง
นะรวบสามแล้ว
เรียบร้อยครับมีสาม
หิวจัง
ก็ให้สามครับผมจั่วไปอีกสองใบ
โอ้โห จั่วแล้วได้เป็นเมโลเมโลกับ ไอ้ ขวานลูฟี่เนาะ
นี่นะฮะนี่เป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับคนที่เล่นกับนามิเนี่ยเพราะว่าคุณจะต้องดูแล้วว่า
เช็ค deck
การ์ดมิวของอีกฝั่งหนึ่งเหลืออีกกี่ใบนะ
ใช่ครับที่หาหลักๆเลยคือหิวข้าวกับคายะเนี่ยครับ
อืม
นอกนั้นก็คือดูอีเวนต์ไอที่มันสู้กับดอนคลีกแล้วก็หนังสติ๊กอุซบ
อ่าและระหว่างนั้นโมจิคาบาจิมาแล้วครับ
เนี่ยผมไม่สนใจแล้ว
สามด้งครับผมแล้วก็ on play จั่วสองทิ้งหนึ่งใบเนาะ
นี่คือหิวข้าวลงไปสามใบแล้วนะ
อ่าทิ้งไม่เป็นเบลเมลเนาะ
อืมนับ deck นะ
นับแล้วเหลืออีกกี่ใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอ๊ะ
เหลือประมาณสิบกว่าใบครับ
อ่าประมาณนั้นครับผม
โอ้โห
ประมาณสิบกว่าใบนะ
เล่นไปเรื่อย
อืมโอ้เปิดไว้ถึงสี่ด้งเลยอะ
ๆสีด้งผมตีเท่าไหร่ก็ไม่เข้าแล้วเนี่ยคุณเหนียวเหลือเกิน
แต่ตอนนี้คุณตีได้สองเวฟเนาะถ้าไม่
เนี่ยผมเล่นเอสผมอยากเล่นแบบนามิเลยนะ
อ้าวอีโซ
มีอีเวนต์เยอะๆ
<laughs>
character ปูบอร์ด
อืมคุณสนใจ crocodile ไหม
<laughs>
อ่าแต่ว่า search อีโซเลือกมาเป็น อ่าเลือกมาเป็นเมาโคสี่หกพันเนาะ
เมาโก้ครับ หยิบตอนนี้ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาเมาโก้
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าลงไปตอนนี้ยังได้บอร์ดอยู่นะฮะ
อืม
เพราะเลือดของฝั่งเอสยังเหลือถึงห้าทีเดียว <laughs> เขาจะทำอะไรก็ได้แล้วครับแต่ว่าเขาจะหยุดการมิวยังไงนะอาจจะต้องยิงโมจิหรือเปล่าครับ
นั่นแหละปัญหาครับ ดงเหลือเก้าเลย ดงเหลือเก้าผมยังไม่รู้จะทำอะไรให้มัน
โดงเหลือเก้าก็ลอสได้นะ
ให้มันมีชีวิตรอดขึ้นมา ติด leader เป็นหมื่น หมื่นสี่ตีไปยังไม่ตายเลยครับเนี่ย
อ่าแล้วลงมาเป็นเอสครับผม
เพื่อเอา wave เพิ่มอีกอันนึงไง
จะลบ สามพัน ตัวไหนไหมฮะหรือว่าจะนอนหลับทับสิบ
ลบไปก็ลบลบไปครับมันก็ไม่ได้ยิงอยู่แล้ว
อ่า หกพัน leader ครับ หกพัน leader ให้สองนะเป็นมีฮอก
โอ้โห ไม่ใช้อีเวนต์ด้วย
แล้วก็ leader ห้า
เจ็ดพันครับ
หก เจ็ดพันครับผมเป็นเมโลจัวหนึ่งใบเนาะแต่ว่า
อ๋อทิ้งมีฮอคเพื่อจะได้จั่วเพิ่มจากเมโล
อ่าแล้ว เจ็ดพัน ครับผม อ่าจ่ายหนึ่งได้มิวสองใบนะ
เอ้ยผม
อ่าหิวข้าวหมดแล้วนะครับ
ผมดีใจเลยนะตอนหิวข้าวคุณลงไปเนี่ย แต่คายะก็ยังมีอยู่ในสิ่งนั้น
อ่าแล้วผ่าน turn ไปเลยแล้วจั่วหนึ่งใบนะ โอ้ตอนนี้สิบด้งของฝั่งนามิแล้วเนี่ย จะมีอะไรมาวนมือต่อไปได้นะ
แต่มืออ่อนมากเลยนะครับนามีตอนเนี้ยเหลือสองใบเองมั้ง
อ่าตอนนี้มือเหลือแค่สองใบเท่านั้นแล้วก็ life อีกสอง
ความจริงควรควรจะรับเลือดเมื่อกี้เนาะ
อืม
กาดกาดมือเยอะไปหน่อย
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นพลาดตานี้เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะแพ้ไปได้เลยนะ
อืม
มือเหลือแค่สองใบเท่านั้นแล้วก็อีเวนต์หลักๆที่เป็น cost หนึ่งทิ้งหนึ่งใบเนี่ยก็เล่นไม่ได้แล้วหรือว่าจะ
อืม
จ่ายหรือว่าจะจั่วสองทิ้งหนึ่งในตานี้เนี่ยก็เล่นไม่ได้แล้วเพราะว่ามันจะหมดมือแล้วนะ
ใช่ ใช่ใช่ แล้วน่าจะหมดแล้วครับไอ้พวกคาบาจิกับโมจิเนี่ยน่าจะลงไปกองทิ้งซะส่วนใหญ่แล้ว
อืมยังไงฮะอ้าว
แต่ขอใช้ effect leader หน่อย
อ้าวเป็นยังไงฮะถ้าเกิดว่ามือหมดอย่างนี้ก็เล่นกับ life แล้วครับตี life ครั้งแรกครับผมห้าเจ็ดพันไปที่ Leader Ace นะถ้าเกิดว่าตีเข้าเนี่ยจะสามารถ
เนี่ย
mill ได้หนึ่งใบ
ได้มิวอีกหนึ่งครับ แต่คุณน่ากลัวมากนะ ถ้าเขาได้มิวหนึ่งตอนนี้นะ
อ่ามาดูกันครับว่าเหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใบนะครับ
เช็คแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า เหลือหกใบ
ถ้ามิวหนึ่งเหลืออีกห้าแสดงว่าต้องใช้จั่วสองแค่
ถ้า ใช่
สองสามครั้งเท่านั้นเออ
สองทีก็จบแล้ว เพราะสองทีจบแล้ว จั่วตาหน้าก็จบแล้ว
อ่ายังไงฮะ
ต้องกันแล้วครับเนี่ย เลือดมีห้าก็ต้องกัน
โหแล้วเจ็ดขอถึงสามเลยนะครับมือก็มีน้อยอ้าวให้สามครับผม
เอาให้สามครับ
ให้สามอ้าวหกพันครับผมตีวานิลาให้หนึ่ง
เอาไปพันหนึ่ง โอ้โห
ติดอีกสามครับผม หกพันให้หมดมือเลยครับเพราะว่าฝั่งเอสอยากจะตี
เอามือหมด อยากขอเวฟเยอะ
ยังไงก็ต้องตีให้ตายเธอหน้านะไม่งั้นเนี่ยอันตรายอยู่เหมือนกัน
ๆจริงครับ
โอ้โหไกลโอ้เกมมันตึงใช้ได้นะ
อันนี้เกมพลิกนะเกมพลิกนะ
โอ้ life ห้า
จะพลิกได้หรือเปล่า
life ห้าหน้ามืดเลยนะโอ้โหยังไงครับเลือดไม่ลดแต่ว่าจะแพ้เอาแล้วนะครับเอาแล้วครับฝั่งนามิมีการดูถังนิดนึงฮะว่าเหลือ
<laughs> เหลืออะไรที่อยู่ในเด็คบ้างครับ
เหลืออะไรที่จะมาจั่วสองได้บ้างนะ
อ่าเจ็ด leader ไปก่อนครับ เหลือดงสิบอยู่ ดงนี่ผมมุบมิบไว้เลยนะ เก็บขึ้นมือไปเลยดง
<laughs> ใช่ตอนนั้นผมงงกันแล้วด้งหายไปไหนหมดอ้าวแล้วรับครับผม
เนี่ยครับผมเอาแล้วมันอยู่ที่ดวงแล้ว
ยังไงฮะนิ่งนานขนาดนี้น่าจะกำลังจำเท็กซ์อยู่
โอ
อ้าวออก้มาเป็นดีดสี่หนึ่งใบนะโอ้โห
<laughs> กุม
ได้เป็นวันนี้
กุมขมับ
โอ้โห
โอ้โห
นามิคนนี้เขามากับดวงจริงนะ
โอ้โห trigger ทุกใบนะครับเลือดเนี่ย
โอ้โหนี่ถ้า
เหมือนเรียงมา
ถ้าไม่ได้เล่นเองนี่ผมด่านะฮะเรียง life มาหรือเปล่าครับผม
แล้วทีนี้ผมต้องเอาอีโซตีแล้วไม่ไหวแล้วครับ
ไงตอนนี้มีเท่าไหร่ต้องให้หมดแล้วนะ
โอ้โห อีโซเจ็ดพันครับ
เจ็ดพันจ่ายสอง
โอ้ยังจะให้
เมโลจั่วหนึ่งใบเอ้า
ไม่เอาอะไรแล้ว
แสดงว่าเริ่มตานี้เนี่ยน่าจะเหลืออ่าตีมาตีมาตีมาโอ้โห
<laughs> โอ้ โคตรแย่เลย
โอ้โหไอ้เหี้ยเราอยู่กันแบบไม่ครอบครัวสุดๆเลยนะ
<laughs>
ตาคลิปที่แล้วเนี่ยโอ้โหเล่นกันแบบสนุกสนานนะ
เออผมคุณปล่อยคุณเข้าเลือดมิวเจ็ดใบยังไม่หมดเด็กเลย
<laughs> ตานี้ไม่ต้องแล้วครับเก่งแล้วครับ
ไม่ต้องดูแล้วดูด้งผมแล้วกันมันเรียงสีสวยดี
อืมสวยสวยจริงนะฮะไล่เป็นเกเดียนไปนะครับ
เออผมก็ช่างมันแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วตีเลือดเขาก็ไม่เอาแล้วเขาก็รับแล้ว
ยังไงฮะแล้วก็ตอนนี้เหลือหนึ่งสองสาม
โอ้โหเหลือ ห้าใบเท่านั้น โอ้ ตี ไปก็ได้อะ
ตี คาบาจิห้าพันครับผม อ่า แต่ก็ลดโอกาส loop ไปได้นิดนึงเนาะ แต่ดูท่าทางฝั่งนามิมั่นใจขนาดนี้
เออ โอ้โห
อ๋อ ในมือมี
มีคายะครับ
มีคายะเอา
ก็ต้องมั่นใจแหละมีคายะ
เรียบร้อยครับผม เหลือสี่ใบอย่างนี้ชนะแน่นอนครับผม
โอ้โห จบแล้ว มันจบไปแล้ว โอ้โหคุณดีดผมนี่ผมร้องไห้เลยนะเนี่ย
ห้าพันโอ้โห โอ้ นี่เรียกว่า
ยัง bad manner จริง
เออความเคารพเป็นศูนย์นะ จ่ายสองลงมาหนึ่ง สองครับผมทิ้งหนึ่งใบ
โอ้โห
นี่ฮะ
ทิ้งคายะโชว์ด้วย
<laughs> ทิ้งคายะโชว์ไว้เลย แล้วก็ลงมาเป็น
นี่คายะอีกใบ
คายะอีกใบจั่วสอง ไม่ต้องทิ้งนะฮะ ทิ้งเด็ก
โอ้โห
กลับบ้านครับผม โอ้โหอย่างนี้
เลือกยังห้าอยู่เลย
ชนะแต่ใช้นี่ยังมีได้อีกสองใบครับผม
โอ้โห
เดี๋ยวต่ออีกตาก็ยัง overheat มาได้นะ โอ้โหสุดยอดจริง
เขาน่าจะบังคับเด็กนามิเป็นหกสิบเจ็ดสิบใบนะครับผม
โอ้พอแล้วครับ
<laughs> ไม่ไหวจริง
โอ้โห เรียกได้ว่า ของจริงจริงนะฮะ แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่า deck มันจะออกมาเป็นอย่างนี้เนาะ
หน้าตามันจะทุเรศได้ขนาดนี้
<laughs> คือเล่นกับ engine cost หนึ่ง cost สองอย่างเดียวแล้วก็ที่เหลือเนี่ย
อ่ะจริง
loop mill
เออจริง
ออกมาจาก life หมดเลยนะ
ผมรู้แล้วทำไมนามิมันยังอยู่ได้ถึงตอนพันกว่าปัจจุบันและเอสมันตายตั้งแต่ตอนนั้น
<laughs> โอ้โห แต่ว่า เยี่ยมจริงนะนามิ
โอ้
leader นี่ไม่ต้องตีนะฮะ ยืนเป็นกาเลล่าเลยยืนเป็นคุณไอซ์เบิร์กเลยไม่ตีครับ
จริง เออ
เดินตึงๆไม่
แล้วจังหวะที่จะต้องใช้เอฟเฟกต์ก็ ใช้ได้ด้วยนะ
อืม
ตีตีเจ็ดพันเพื่อจะเอาเอฟเฟกต์ได้ด้วยนะ
อ่าใช่
ผมว่ามันมันเก่งเลยแหละ
โหเก่งแล้วก็ defensive
S tier S tier
ใช่ ไม่ถึงกับ S ครับผม เพราะว่า
ไปเจอหนวดขาวเนาะมันก็ไม่ไหว
ใช่จากที่เล่นมาเนี่ย ดูทรงแล้วน่าจะแพ้หนวดขาวที่ Moby Dick Active นะ แต่ว่า
อืม
ฝั่งนี้เป็น Leader Ace ไง โอเคโหแต่ก็ประมาณนี้ครับ ผมบอกได้เลยว่า
อืม
patch นี้เนี่ยสำหรับใครที่เล่นสีฟ้ามาเนี่ย
นามิมัน ได้ยิ้มแล้ว
มานานอ่ะ มี Overheat
นะ
มี Desert Spada แล้วก็เก็บ
สะสมของไว้แล้วเนี่ย
เก็บของมาแล้วเนี่ย ลองโมมาเล่นกันได้สนุก
เพราะมันถูกมาก
สนุกมากๆ แล้วก็ถูกมากจริงๆนะการ์ดมันไม่เคยราคาแพง
ใช่ เต็มที่สองร้อยสามร้อยครับเด็กเนี้ย
อืม
แบบว่าถ้าเราเก็บสะสมมาอยู่แล้วนะ
ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเข้าตอนนี้
ขอเพิ่มอีกหน่อยนึงอะไรเงี้ย
อาจจะแพงนิดนึงนะ
ผมว่าอ่ะเข้าตอนนี้ก็พันหนึ่ง
อืม
ตามหาของเก่า Overheat Desert Spada อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็มีฮอกจั่วเนาะถ้าอยากเล่น
อืม
อืม
ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วแบบ โอ้ มันจะไปสนุกได้ยังไง แนะนำให้ลองมาเล่นดูนะ
ลองเล่นคนเดียวดูครับ
สนุกจริงๆครับ ถ้าเราไม่มิวเองก็ให้ฝั่งนู้นมิวให้
อืมลองเล่นคนเดียวดูก่อนแล้ว
<laughs>
แล้วก็จะได้รู้ว่ามันเอ้ยคนเดียวมันก็เก่งนี่หว่า
จริงๆนี่ตอนผมโม deck ผมนั่งเล่นคนเดียวนะแล้วก็เทปไลฟ์
เออ
<laughs> single player ครับ อยากให้ไปลองเล่นกันดู
แล้วเราก็ดูว่าเอ้ยเล่นคนเดียวมันยังเหลือแค่นี้เลยเล่นกับคนอื่นจะเหลือแค่ไหนเอาไม่เหลือนี่หว่าชนะ
อืม แต่ว่าดอกจันไว้เนอะว่าสิ่งนี้มันคือการเล่นแบบ มิวหมดปลอกจริงๆนะไม่คิดจะตีเข้า
อืม
life เลยนะครับก็เป็น
blocker ก็ไม่มีนะ
ก็เป็นอีกแนวหนึ่ง
อืมใช่
ของ deck นามิเนาะที่
แต่ผมว่ามันต้องเล่นอย่างนี้แหละถูกแล้ว เออ
ก็ประมาณนี้นะครับ เป็น showcase นามิล้วนๆเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้
และ S S ไม่ต้องเล่นแล้วครับ ปล่อยมันไปเล่นหนวดขาวดีกว่า
อืม
อืม เก่งกว่าเยอะ ผมว่า
ก็นั่นแหละครับสำหรับถ้าเกิดว่าใครได้เจอกับนามิก็กลัวโมจิเข้ามา
เออใช่
<laughs> มีอะไรให้ไปให้หมดครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะได้เดินเครื่องกันเนาะและสำหรับ
อืม
Battle Showcase ครั้งนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ
ครับ
อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีคลิป Battle Showcase ของ โอ พี ศูนย์สาม
อืม
ออกมาให้ดูกันเรื่อยๆแล้ว
เป็นระยะระยะแหละ
อ่า ขอบคุณทุกคนที่อดใจรอกันนะ <laughs> ในช่วงที่เราไป Workation กัน ก็หลังจากนี้เทปต่อไปจะเป็น matchup อะไร เป็น leader ไหนก็รอติดตามชมกันได้นะครับผมสำหรับเทปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ